บรรยากาศข้างล่างพี่น้องร่มรื่นขนาดเลยต้นไม้เบิ่งแม่เอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆเจ้าเบิ่งเอา ร่มรื่นแห้งเนาะโอ้ยพุ่นน่ะ ค่อยลงมาแต่ข้างบนเลย บรรยากาศดีแห้ง นะ ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ โอ้ย งาม ไป เขาเมืองนี่ล่ะมาโคเบน บรรยากาศเนี่ยโอ้ยเป็นตะมานั่งเศร้ามีแห้งแล้วจะว่าบ่ บรรยากาศมันดี เป็นไงยางทั้งหนาข่อย นี่นะร่มรื่นมาก พี่น้องจะเบิ่งเอา เบิ่งเอาจ้าเบิ่งไปเบิ่งไป เอ้ย จำนี่ล่ะข่อยก็เลาะแต่ทงไห้ทงหน้าเลาะเมืองอยู่ทำนี่ล่ะจ้า อยากให้เบิ่ง มาเบิ่งแหวนใหญ่มาติน มาติน ได้ มาติน โอ้ยหูก็บ่ดีเนาะสวยเอิ่นจนว่าเมื่อยเอิ่นก็บ่ได้ยินเด้เพิ่นย่างบือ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 ไปพุ่นแหม ว่าเอิ่นว่าให้มาถ่ายอันหม่องแหวนใหญ่นี่นะ <laughs> งามแม่งนี่แหม ข้างบนพุ่นน่ะ โอ้ยทางพุ่น มันเป็นฝ้าวจักเพิ่นฝ้าวไปใส่ ฝ้าวแห้งๆตะ ย่างนำก็บ่ทัน หูก็หูบ่ดีเอิ้นเท่าใดก็บ่ได้ยินย่างไหวไวๆอยู่ เบิ่งไปจ้าเบิ่งพี่น้องอุตส่าห์ว่าสิถ่ายให้ เขาเบิ่งเพิ่นก็ย่างไวโพดไป หูบ่ดียังย่างเร็วอีกอยู่เลยงึดหลาย เฮ้ยมันซ่อนนี่ เหนื่อยน้ำข้นนี่เดี๋ยวนี้ สิเอิ้นให้ถือกล้องเลยเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ทั้งทั้งทายทั้งจมได้ข่อย คักบ่ ทั้งทายทั้งจม เอ้ยบ้านเขาบ่มีน้ำอาบคือบ้านเฮาเนาะเขามาเล่นน้ำพุ <laughs> นิดหน่อย เขาบ่มีน้ำ บ้านเฮาบ่อึดเด้ อย่างน้อยก็ได้มาเล่นน้ำพุ อืม ไปเลาะเมือง เอ้ย คนถ้าเลาะสิบ่ว่างอะเด้บัดนี้ ไปพุ่น พุ่นต้นไม้ ก็เลาะสายน้ำสายทะเลคนหลายพุ่นไหมทางพุ่นเจ้าพุ่น ต้นไม้ก็ใหญ่ๆบรรยากาศดีเบิ่งดอกไม้ก็งามเนาะ เหลืองเออเฮ้อจักว่าต้นหยังดอก ปะพุ่นนะ <laughs> โอ้ยดอกไม้งามเนาะ งามงามพี่น้อง เบิ่งเอาเนี่ย ไปต่อ โอ้ย อันใดงามมันยังมันสวยก็อยากให้เบิ่งอะ เบิ่ง ผู้บางคนเพิ่นบ่ได้มาเนาะก็ถ่ายให้เบิ่งติ เอ้ย บ่อยากเบิ่งก็สร้างแล้วข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> ก็อยากให้เจ้าเห็นเนาะ แม่นหยังเลยนั่น ไปเบิ่งนั่นก่อนดอกไม้คืองามแท้ มาติน ใช่ไหม รถอีหยังนะ บ่เบิ่งดอกไม้ก่อนมันงาม พี่น้องนี่ เฮ้ยอ่านบ่ได้พ่อโตดอกเจ้า เบิ่งเอาเองโหลดอ่านเอาเองโหลด เฮ้ย รถอีหยังรถไปเที่ยวบ่เบิ่งดอกไม้มันงามมาเหียกับเจ้าเบิ่ง ดอกไม้สีเหลืองเออเหอเนาะ ใหญ่จนว่าเจ้าพุ่นน่ะ เอองามดิ ตาไปปลูกเนาะเขาก็จัดดอกไม้งามงามเด้ เอ้ยงามงาม มันรถอีหยังวะรถเที่ยวบ่รถไฟอะไร โอ้ยมืดครึมๆอยู่ เบิ่งไปเรื่อยๆคนแนมก็ก็อยากอายกันเด้เนาะ อันนี้อิหยังนี่ รถไฟบ่ สูบบ่ ปะ ปะ โว้ ไปทางพี่บ่ อืม ไปก่อนไปชมเมืองต่อจ้ะ โอเคเนาะ ไป รถอินน้ำมันรถอันนี้บ่เที่ยวเนาะเสียเงินบ่รถอันนี้ มาติน อ่า stop โว อ่ะ stop อันนี้เหรอ stop stop แค่นั้น